สวัสดีค่ะ วันนี้มีเพื่อนจากฝรั่งเศสมาเยี่ยมอีกแล้วค่ะแหมมาเยี่ยมบ่อยประหนึ่งบ้านอยู่ใกล้กันวันนี้นะคะ เราจะไปเมืองมาสทริชท์กันค่ะ เป็นเมืองที่อยู่ตอนใต้ เมืองเล็กๆของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ การโดยสารวันนี้ก็คือเราใช้บัสค่ะ ช่วงที่เรามานะคะยังมีโปรโมชั่นตั๋ว เก้า ยูโรของรัฐบาลเยอรมันนะคะทำให้เราจ่ายเงินเพิ่มแค่ เจ็ด ยูโรกว่าๆเองค่ะในการข้ามฝั่งจากเยอรมันมาประเทศเนเธอร์แลนด์
Uh, it's more like street food. So actually, depending on how much.
อะไรอ่ะ
Na,
ชเมก
Schmeckbrillen.
อร่อย อร่อย
อยู่ที่ไหนคะ
มินมินิโซ มินิมินิโซที่เนเธอร์แลนด์ด้วย ได้ของอะไรมา ที่ทิ้งขยะ ไปดูอย่าแพง
น่ารักจังเลย
มาดามไอราดานะคะ อือหือ สุดยอดสวีท อือหือ รองรองเท้าก็มีแบบ คนช่วยส่วนตัวนะคะ
รองเมีย รองเมีย
<laughs>
โอ้ย c'est bien, c'est mieux.
น่ารัก น่ารักอยู่
หลังจากที่เราซื้อของเอ่อเล็กๆน้อยๆติดตัวกลับบ้านนะคะ สถานีต่อไปก็คือจะไปกินอาหารทะเลชุบแป้งทอดกันค่ะ
โลก่อนนะคะ C'est les fruits de mer
มันเป็นเหมือนแบบว่า
sauté.
อาหารทะเล
Bah, il y en a plein, je sais pas qu'est-ce qu'il y en a dedans, ça mélange.
ทั้งหมด จานละหกยูนะคะ เราแบบต้องมาเลือกตรงนี้ แล้วแล้วเขาก็จะทอดให้ค่ะ
Bah, on attend madame.
กุณาปจีดค่ะ
Bon appétit.
หลังจากที่ทานอาหารทานเล่นเสร็จนะคะ เราก็มากันที่ร้านขายหนังสือค่ะทุกคน มันน่าสนใจมากๆเลยนะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันเป็นโบสถ์สถาปัตยกรรมเก่าๆแบบสวยมากเลย แต่พอเข้ามาข้างในเนี่ยมันเป็นแบบร้านขายหนังสือเต็มไปหมดเลย อันนี้ชั้นสองนะคะ เขาออกแบบที่วางหนังสือเนี่ยให้เข้ากับตัวโบสถ์การผสมผสานที่แบบลงตัวมากๆเลย ถ้ามองไปข้างล่างนะคะ มันก็จะไม่ใช่แค่ที่ขายหนังสืออย่างเดียว มันมีร้านขายกาแฟด้วย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเมืองนี้นะคะ เป็นเมืองที่มีประชากรเพียงแสนกว่าคนเอง แต่แบบว่าจำนวนร้านอาหารต่างๆ หรือบาร์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาหาร้านกาแฟนะคะ นั่งพักเนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็เดินกันเยอะมากเลยค่ะ
Yeah, I mean, I mean better. I mean,
โอ้โหเก๊กหน้าไปปะ คือแบบว่านี่นะ คะ
Oh, deine Haare sind so verdammt warm.
อันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมคะที่รักคะ อุ้ย มันดูสวยมาก
Ah, wir können auch im Becher.
It's okay. Okay. Or not.
อะไรอ่ะ
Das war genau.
Ich sehe nach Kopf.
อันนี้คือดงจักรยานนะคะ สมกับเป็นเนเธอร์แลนด์จริงๆนะคะ ไม่ว่าคนหนุ่มสาวก็คือแต่งตัวสวยๆปั่นจักรยานกัน เต็มไปหมดเลยค่ะ
หลังจากเดินเล่นมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะ พวกเราก็ตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวพวกเราจะนั่งรถกลับเอ่อเยอรมันกันนะคะ เนื่องจากขาเดินไม่ไหวแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะแวะซูเปอร์มาร์ทของเอ่อประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อที่จะซื้อของไปทำกับข้าวค่ะ เนื่องจากถ้าเราไปถึงเยอรมันเนี่ยมันก็ประมาณสองทุ่มกว่า ซึ่งซูเปอร์มาร์ทที่เยอรมันก็จะปิดแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เอ่อเนเธอร์แลนด์นะคะกำลังจะซื้อของไปทำกินที่บ้านกันกับเพื่อนๆค่ะ ซื้อนี้คือแบบว่าหนึ่งยูสามเก้าต้องซื้อแล้วล่ะ ต้องเก็บเอาไปหนึ่งอันละ อาหารทะเล เออ กินไอติมแล้วก็หกลงไปนั่น
C'est la mode.
เสร็จแล้วหมด
C'est la mode. Which one do you have?
Good ไง
Okay.
Skip the one ไม่อร่อย นะโอเคนะ
Beef and chicken.
อืม อืม